สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พบพ้อกับครูหนุ่ม คือเก่าและเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ อดสาแย้งกินข่าต่างขิง อดสาแย้งกินลิงต่างกระต่าย อดสาฟังครูหนุ่มผู้ฮ้าย ซ้ำพ้อผู้เพิ่นดีแท้แล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องน้องชูใจ หรือว่าพัฒนาการของน้องชูใจ เพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ บ่ค่อยสบายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เสียงอาจสิออกดังแหน่จักหน่อยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง พี่น้องรักษาสุขภาพสุผู้สุคนเด้อครับ ครับผม เป็นหยังจั่งว่ามาเว้าเรื่องพัฒนาการของน้องชูใจ มื้อนี้ครูหนุ่มไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งอยู่เฟซบุ๊กคุณครูอั่งเปาเนาะ คือคลิปของแม่ปินะครับ เพิ่นสอนลำเพลินให้อีหล่าชูใจ หรือว่าน้องชูใจเพชรบ้านแพง ปกติแล้วครูหนุ่มสิอยู่โรงเรียนก็น้องชูใจบ่ได้ลำเพลินเลย บ่เคยได้ร้องลำเพลินเลยอยู่โรงเรียน ครูหนุ่มไปเห็นครูหนุ่มก็ตกใจ อ๊ะปาดโธ่ อีหล่าชูใจมันคือว่าเป็น นางคือว่าเป็น เอ้า อีน้อยๆนี่มันคือว่าเป็น ครูหนุ่มก็งึดนะครับ ป๊าด ว่าม่วน แม่ปิจะแม่นสอนดีนะครับพี่น้อง แม่ปิสอนลำเพลินให้น้องชูใจ อยู่ในคลิปช่องเฟซบุ๊กของคุณครูอั่งเปาลำเพลินออฟฟิเชียล หรือว่าอั่งเปาลำเพลินออฟฟิเชียลนะครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อนะครับ บ่แม่นครูหนุ่มตั้งเว้าเด้ นางร้องดีอีหลี นางลำเพลิน เกินลำเพลินครับ สิแม่นก่อนลำเกินลำเพลินล่ะนะครับ พี่น้อง ร้องดี ลำดี พัฒนาการของน้องนี่บ่ธรรมดา ตอนนี้ครูหนุ่มบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ คือมันอาจจะเป็นเพราะว่านางได้อยู่นำคนเก่งๆ อย่างเช่นแม่ปิจั่งซี้ แม่ปิเพิ่นก็สอนร้อง สอนลำให้ ลำก็เป็นสังวาสของลำเพลินนะครับ แม่ปิสอนให้น้องชูใจ ครูหนุ่มไปฟัง ป๊าด คือว่าเป็นแท้อีหล่า คือว่าม่วนแท้ลูก ซั่นดอก ได้ไปคอมเมนต์อยู่นะครับ ในช่องครูเปา เอาพี่น้องลองไปฟังคลิปเบิ่งครับ ไปฟังกันเลยครับ
ตะแบงสิหูโล
แม่ปิสอนลูกลำ
ละเดือนสี่พวงสิผ่านพ้นเดือนห้าสิจวนมา ละสาวหมอลำ แทบสิเป็นปวงบาคิดนำพี่อยู่ทางไกล
ว่าเฮ็ดหยังว่าได้อยู่
ยังล่ะ ลาไปอยู่ไสน้อชาย ลาจังบอกมา
ว่าไป
ลาไป อยู่ไสน้อชายละจังบ่มาน้อ ละจังบ่มาน้อ
เนี่ย ถ้าชูใจรำได้นางจะรำเพราะนะ
ใช่
เสียงได้นะ เสียงช่วงลูกคอนี่ถ้ารำได้
เรามีลูกสะเดิดดิ
เสียงนางได้นะ แม่น เสียงแบบอ่ะ ย่ำมันย่ำ ย่ำ ย่ำทิ้ง
นางขึ้นเสียงสูงได้
ใช่
ต้องฝึกเยอะๆ
ชูใจเนี่ยจะเสียงตายต่ำนะ แต่จะสูงบ่ตาย
ใช่ สูงบ่ตาย
แม่
แม่ก็ตายต่ำ
มันแม่
เออ ถ้าแม่ขึ้นสูงนี่สูงขนาดไหน
ใช่ แต่ตายต่ำ
แต่
ปล่อยน้ำเสนาน้องเกินแพ้วพราวได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เสียงสูง
ลาเพิ่นว่าลมเดือนสาม บ่ได้ว่ายากฤดูคำว่าเดือนนี่ บ่ว่าเดือนเด้
เพิ่นว่าลมเดือน
ลาเพิ่นว่าลมเดือนสาม มาทิ้งในคำว่าสาม
ลาเพิ่นว่าแม่นเดือนสาม
ว้าย ลูก ตายบ่ตายก็ไม่เผา
ลาเพิ่นว่าลมเดือนสาม
เอ้า เป็นจังไดพี่น้อง แม่นความครูหนุ่มว่าบ่ น้องชูใจ หัดลำเพลินนำแม่ปิ เฮ็ดด้วยดี เฮ็ดได้ดีด้วยซ้ำนะครับ อาจสิเป็นครั้งแรกของนางกะจริง ครูหนุ่มก็ยังมีความประหลาดใจว่า เอ้า ชูใจคือลำเป็น คือว่าเป็นลำเพลิน ซึ่งลำเพลินนี่เป็นสังวาสที่กะบ่แม่นง่ายนะครับ ก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับ แล้วก็ชูใจบ่เคยร้องลำเพลินเลย บ่เคยลำสังวาสของลำเพลินเลย แต่ว่าก็เฮ็ดได้ดีที่แม่ปิสอนนางนะครับ ขอบคุณขอบคุณไปยังแม่ปิ แล้วก็คณะครูสุขุทุกคนนะครับ อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่สอนอีหล่าชูใจเนาะพี่น้องเนาะ นางเฮ็ดได้ดีเด้พี่น้อง พี่น้องฟังคลิปแล้วพี่น้องว่าจั่งใด พี่น้องคือครูหนุ่มบ่ คือว่าดีว่าม่วนแต่ในครูหนุ่มว่า ป๊าดโธ่ คักคักคักพี่น้อง นี่ละเพิ่นว่า อยู่ใกล้ผู้เก่งก็สิเฮ็ดให้เฮาเก่งไปโดยธรรมชาตินะครับ แล้วแถมบ่แถมแม่ปีนี่เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นซอยบอกซอยสอนซอยหัด เมตตานะครับ เมตตาลูกๆหลานๆ เมตตาอีหล่าชูใจนะครับ เนาะ ไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่ในช่องของคุณครูอ่างเปาเด้อ อยู่หน้าเฟซบุ๊กเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับครูหนุ่มบอกเลยว่าประทับใจแฮงครับพี่น้อง ไปเห็นคลิปนี้ประทับใจหลาย ประหลาดใจด้วยซ้ำว่า เอ้า ชูใจคือเฮ็ดได้ น้องชูใจคือเฮ็ดเป็น คือว่าเป็น แสดงว่าผู้สอนก็บ่ธรรมดาเนาะครับ แม่ปิยพรนี่บ่ธรรมดา ที่สามารถสอนให้ชูใจซึ่งบ่เคยลำเพลินเลย นี่ลำได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คักคัก ประทับใจพี่น้อง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเด้อ พี่น้องว่าจังได พี่น้องว่าชูใจมีพัฒนาการจังได แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องยูทูบของครูหนุ่มนำเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้พี่น้องเอ๋ย บ่อยากไกลจากหน้า เวลาหากมาไหล บ่อยากไกลจากพี่น้อง เวลานั้นผัดด่วนมา สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี มีเงินใช้สุขุสุขคนครับ